อัปเกรด Titan Cinema Man หรือ Titan TV Man อัปเกรด Titan Cinema Man ค่อนข้างจะเหมือนกับร่างเดิมของเขา แต่ตอนนี้เขามีทีวี4เครื่องที่ต่อด้วยสายไฟยาว และมันสามารถทำลายและทำให้ตาบอดได้เร็วขึ้น ลำโพงด้านหน้าของเขาถูกถอดออก จึงทำให้เสียงไม่ค่อยดังเช่นเดิม เขามีหน้าจอสีแดงอันทรงพลังแห่งความตาย แต่ตอนนี้เขามีความสามารถที่เรียก PSD หน้าจอสีม่วงแห่งความตายได้เช่นกัน แสงอันตรายพวกนี้สามารถทำให้พวกสกิบิดี้รำคาญหรืออาจถึงตายได้ นอกจากนี้อัปเกรด Titan Cinema Man ยังติดตั้งเครื่องบิน jetpack ที่ช่วยให้เขาบินไปไหนต่อไหนได้ Titan Server Man เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ขนาดมหึมา ซึ่งประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่หลากหลาย และหน่วยกลไกที่แข็งแกร่งอื่นๆ ซึ่งประกอบขึ้นจากส่วนประกอบของ Server Man ที่ผลิตโดย The Alliance รูปร่างและลักษณะของ Titan Server Man คือไททันที่สร้างขึ้นเพื่อให้บริการภายใต้อำนาจของพวก The Alliance เป็นหลัก เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กับกางเกงสีน้ำตาล คาดเข็มขัด และมีแกนพลังงานสีเขียวตรงหน้าอก คุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ Titan Server Man คือ มีอาวุธระยะไกลที่สามารถยิงได้หลายครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็ว และเปิดสถานที่ด้วยขีปนาวุธพลาสมาสีเขียว แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีระยะประชิดที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย Titan Server Man นั้นมีความคล่องตัวมากกว่า เนื่องจากมีเครื่องบิน jetpack ที่ใช้งานหลายครั้ง และมีเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์จำนวนมากทำหน้าที่เป็นโครงสร้าง ส่วนบนไหล่และส่วนหัวเพื่อปกป้อง ส่วนประกอบที่สำคัญ อัปเกรด Titan TV Man เขาเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Titan TV Man ดั้งเดิม เขาเป็นไททันตัวที่ 3 ที่เคยปรากฏในซีรีส์ Skibidi Toilet รูปร่างและลักษณะของเขาคือ เขามีส่วนสูงประมาณ 350 ฟุต มีตะขอเกี่ยวคู่ที่แขนทั้งสองข้าง ปืนใหญ่ปาสเตอร์คู่ บนแขนทั้งสองข้าง แบบเดียวกับ Titan Speaker Man ที่อัปเกรดแล้ว ลำแสงพลาสมาจากมือของเขามีความคล้ายคลึงกับไอรอนแมน กรงเล็บติดอยู่บนไหล่ของเขา การต่อสู้และการจู่โจมของเขา เมื่อเปิดใช้งาน ไฟแสงสีแดงขนาดมหึมาจะส่องสว่างอย่างมาก จากทีวีและลำโพงทั้งหมดของทีวีแมน ในขณะที่เล่นเอฟเฟกต์เสียง THX ทำให้สกิบิดี้ในบริเวณที่ถูกโจมตีฆ่าตัวตายหรือศีรษะระเบิด และให้ปรสิตทางทีวีจำนวน 100 ตัว บินออกจากหัวของเขา และตกลงบนโถส้วมทำให้พวกเขาทำร้ายกันเอง ไททันคอกแมน ไททันผู้ยิ่งใหญ่แห่งคอกแมน มีเลื่อยนาฬิกาและปืนใหญ่เลเซอร์สีทองสำหรับควบคุมเวลา เปิดตัวครั้งแรกใน Skibidi Multiverse 03 ซึ่งเป็นแอนิเมชันที่เพิ่งเปิดตัวโดย Dom Studio ไททันคอกแมนเป็นเครื่องจักรขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นโดยเหล่าคอกแมนเพื่อช่วยเหลือ TV Man Speaker Man และ Camera Man ในการต่อสู้ตลอดจนทำหน้าที่ภายใต้อำนาจของพวกเขา รูปร่างและลักษณะของไททันคอกแมนส่วนหัวเป็นนาฬิกาปลุกสีทองขนาดใหญ่และหุ้มด้วยชุดเกราะสีทองทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังด้วย มีความสามารถในการเรียกเลื่อยฉลุนาฬิกาปลุกเพื่อพาโถส้วม Skibidi Toilet นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่เลเซอร์เพื่อใช้ในการต่อสู้อีกด้วย และยังมีแกนสีเหลืองซึ่งไม่ได้แสดงให้เห็นว่าสามารถระเบิดเปลวไฟหรือพลังแสงใดๆได้เหมือนกับไททันคาเมล่าแมน นอกจากนี้ยังมีนาฬิการูปหลอดไฟ2ดวงอยู่บนไหล่ด้วย อัปเกรดไททันคริสตัลแมน เป็นไททันที่อัปเกรดแล้วกลับมาอีกครั้งในตอนที่ 139 โดยปรากฏตัวหลังจากการหายไปเพียง 4 ตอน นับตั้งแต่ที่ถอนตัวออกจากซีรีส์ 134 ชั่วคราว ในตอนที่ 139 นี้ไททันคริสตัลแมนที่อัปเกรดเต็มที่แล้ว บินเข้าไปสู่แนวหน้า โดยได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินไอพ่นระหว่างการซุ่มโจมตีห้องทดลองที่ซ่อนอยู่ ในระหว่างการต่อสู้ที่กล่าวมาข้างต้นไททันคริสตัลแมนที่อัปเกรดแล้ว เขาได้รับการอัปเกรดมาหลายอย่าง เช่น เครื่องบินไอพ่นของเขาได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เขาถือปืนปาสเตอร์ไว้ในฝ่ามือ พร้อมด้วยเครื่องยิงจรวดติดไหล่ ตอนนี้ชุดเกราะของเขาสามารถปกป้องความเสียหายได้ ควบคู่ไปกับวัสดุที่ทนไฟและป้องกันปรสิตได้ คริสตัลที่ศีรษะของเขาเปล่งแสงสีส้มเรืองแสงที่ทรงพลังอย่างมหาศาล Large Clockman คือ Clockman ที่มีรูปร่างที่ใหญ่ รุ่นนี้สวมเสื้อคลุมสีดำ ผูกเนคไทลายทางสีเหลือง ใส่ถุงมือดำ และสวมหมวกสีดำตลอดเวลา เสื้อคลุมสีดำของ Large Clockman จะตรงข้ามกับเสื้อคลุมสีเทาของ Normal Clockman อย่างเห็นได้ชัด ส่วนหัวของเขาเป็นนาฬิการูปทรงสี่เหลี่ยมที่มีสีส้มสลับกับสีดำ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 01 ความสามารถหลักของ Large Clockman คือการควบคุมเวลา และเขามีนาฬิกาข้อมูลพิเศษที่เขามอบให้กับเหล่า The Alliance เพื่อให้พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อ Clockman หยุดเวลา Titan Calculator Man เขาเป็นรูปแบบหุ่นยนต์จักรกลขนาดมหึมาของ Large Calculator Man ออกแบบโดย The Alliance และ Calculator Man เพื่อต่อสู้กับห้องน้ำ Skibidi ในระดับที่สำคัญ และการทำนายของพวกเขาก็แม่นยำ แม้ว่าในตอนแรกจะเป็นเพียงการคาดเดาก็ตาม การต่อสู้และความสามารถของ Titan Calculator Man ผสมผสานทักษะการต่อสู้ทางกายภาพที่ครอบคลุม ซึ่งได้มาจากข้อได้เปรียบของการถูกสร้างใหม่เป็นไททัน นอกจากนี้การใช้เครื่องปฏิกรณ์เลนแกนกลางอันทรงพลังของเขา ยังช่วยให้สามารถปล่อยแสงไฟระเบิดความร้อนที่รุนแรง ซึ่งสามารถเผาไหม้โถส้วม Skibidi ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Titan Calculator Man ยังมีความสามารถในการยิงลูกแก้วพลังงานระเบิดจากนิ้วของเขา ที่แขนซ้ายของเขามีปืนใหญ่ EMP ซึ่งได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมจาก Server Man Titan Desktop Man เป็นไททันตัวเอกตัวที่ 4 ของซีรีส์ Skibidi Toilet โลกคู่ขนาน และเป็นไททันตัวที่ 4 ที่สร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยเหลือพันธมิตรในการต่อสู้ และเขายังช่วยทำลายกับดักโถส้วม G-Man Skibidi อีกด้วย รูปร่างและลักษณะของ Titan Desktop Man คือ เขาดูเหมือนนักคอมพิวเตอร์ทั่วไปแต่ใหญ่กว่า และมีแสงสีส้มบนร่างกาย เหมือนกับที่ไททันตัวเอกทุกตัวมี เขาจะมีคีย์บอร์ด 2 ตัวที่ด้านหลัง และมีคอมพิวเตอร์ 3 เครื่องอยู่บนหัว เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 52 และสามารถแฮ็ก G-Man Toilet เพื่อล้างสมองได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น เพราะนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ได้เข้ามาขัดขวาง Titan Siren Man รูปร่างและลักษณะของเขาคล้ายกับ Titan Speaker Man เขามีศีรษะที่ดูเหมือนกล้องถ่ายภาพขนาดใหญ่ แต่เป็นไซเรนอยู่บนหัว และมีไซเรนเล็กๆ อีก2ตัวอยู่ด้านซ้ายและขวา เขาสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว ใส่ถุงมือสีดำ และเขามีแกนโลหะด้วย มีวงกลมสีน้ำเงินเรืองแสงเล็กๆอยู่ข้างใน เขายังสวมกางเกงแบบเดียวกับเสื้อเชิ้ตของเขา และมีปลาสเตอร์ที่มือซ้ายและขวา และเขามีอะไรบางอย่างที่เป็นโลหะอยู่ที่ท้องของเขาด้วย การโจมตีของเขา เขาสามารถขว้างโถส้วม Skibidi ที่บินได้ และปล่อยคลื่นเสียงดังออกมาจากหัวของเขา และไซเรนเล็กๆ2ตัวของเขา เขายังบดขยี้โถส้วม Skibidi หรือบางทีเขาอาจใช้ระเบิดจากปลาสเตอร์สังหารของพวกเขาได้ Large Scientist Camera Woman เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความสูงกว่าทั่วไป และเธอก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ตากล้องเพียงคนเดียว ที่ถูกนำไปใช้ในภาคสนาม เพื่อช่วยเหลือตากล้องในการต่อสู้กับห้องน้ำ Skibidi รวมถึงการรักษา Cameraman และ Speakerman ที่ติดเชื้อ รูปร่างและลักษณะของเธอคือ เธอใส่ชุดสูทสีขาว มีหัวเป็นกล้องบันทึกข้อมูล และเธอยังมีปืนที่มีการติดตั้งรวมกับกล้องบันทึกภาพ การพบเจอเธอครั้งล่าสุด ในขณะที่ Large Scientist Camera Woman พยายามที่จะช่วยเหลือกลุ่ม Toilet Man ที่หนีจากฝูงชนของ Glass Skibidi Toilet เธอถูกเตะลงพื้นโดย Large Speaker Man ที่ติดเชื้อ และถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆ โดย Giant Glass Skibidi Toilet ร่างกายที่เสียหายของเธอเกินกว่าจะฟื้นตัวได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Titan Skibidi Toilet Multiverse ในโลกคู่ขนานเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมเฉพาะ fan art ที่เพื่อส่งมากันค่ะสวยแล้วก็ที่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย